ทำลูกค้าเห็นร้านค้าของเราหลักหมื่น โดยใช้แค่ Google Map ซึ่งหลายคนก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำการตลาดบน Google Map หรือตัว Google Business Profile ใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมจะมาช่วยคุณ ผมอยากจะบอกจริงๆว่าตัว Google Business Profile เนี่ยเป็นตัวที่แบบน้อยคนที่จะรู้ แล้วก็วันนี้ถ้าคุณได้ฟังก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณสามารถจะทำให้คนเห็นร้านค้าของคุณเนี่ยได้หลักหมื่นต่อเดือนแบบไม่จ่ายโฆษณาเลยนะ มาดูผลลัพธ์กันก่อน อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ 19,800 เนี่ยมันคือจำนวนคนดู ซึ่งอันนี้เป็นระยะเวลาทั้งหมด 30 วันนะ มีคนเห็นร้านค้าของเราอยู่ที่ 19,000 คิดว่าดีไหมครับ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ดีแล้ว ผมบอกเลย มันไม่มีอะไรที่แบบจะดีไปกว่าการที่คนเห็นร้านค้าเราหลักหมื่นแบบที่เราไม่ต้องไปยิงโฆษณา เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้คือสิ่งที่แบบดีมากๆ อย่างข้อมูลตรงนี้นะครับ จริงๆมันก็จะอยู่ในส่วนของหลังบ้านตัว Google Business Profile แหละ ก็เพื่อนๆก็ลองมาเช็คดูนะ แต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะบอกให้ว่าแบบทำยังไงนะในการที่เราจะเช็คอันดับก่อน คือด้วยวิธีการเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการทั้งหมดเอาตั้งแต่แบบวิธีการปักหมุดนะ แล้วก็ตอนนี้ในการปักหมุดมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับเนี่ยซึ่งปัจจุบันผมมีคอร์สตัว Google Map นะครับ Google Map Mastery นะครับ เพิ่มยอดขาย 3 เท่าด้วย Google Map ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาใน LINE หรือในเพจ Facebook ได้นะครับ โอเค หมดช่วงขายของ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สมมุติว่าถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าตัว Google Business Profile หรือ Google Map ของเราเนี่ยติดอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เราจะเช็คยังไง มี 2 วิธีมาดูกัน วิธีแรกก็คือการ search เข้าไปตรงๆเลย อย่างเช่นผม search คำว่าร้านตัดผมเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คืออะไรที่มันเป็นธุรกิจเชิงบริการพวกนี้นะครับ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับธุรกิจในพื้นที่เนี่ย มันจะมาเจอในส่วนของตัว Tree Map ตัวนี้ก่อน ก็คือเป็นการบอกว่าโอเค ตรงนี้นะคือ 3 อันดับที่ฉันแนะนำก่อน ถ้าอยากเห็นมากกว่านี้ก็นี่มากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อันนี้แหละคือเราเรียกว่าการทำ SEO local คือมันจะขึ้นมาตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้านี่คือธุรกิจของเรา เราก็จะสามารถจะดึงดูดลูกค้าจากตรงนี้ได้นะครับ แต่ในที่นี้มันก็มีข้อจำกัดในการที่เราจะเช็ค สมมุติถ้าเราจะเช็คว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าอย่างสมมติเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยการเช็คก็จะยาก เช่น ผมยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ผมไม่ได้อยู่พัทยา แต่ผมอยากเช็คว่าในส่วนของคลินิก Dental Clinic เนี่ยที่พัทยาในอาจจะเป็นคลินิกของเราเองก็ได้ มันติดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าผมไม่ได้อยู่พัทยา ผมก็จะไม่สามารถเช็คได้เลย ถ้าผมพิมพ์แค่ keyword คำว่า Dental Clinic อย่างนี้นะครับ นี่ อย่างถ้าผมอยู่กรุงเทพ มันก็จะมาขึ้นบนกรุงเทพถูกไหมครับ แล้วก็แต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วลูกค้าในสมมุติว่าผมอยากได้ลูกค้าฝรั่งในพื้นที่อย่างเงี้ย ในพื้นที่แบบพัทยาผม เขาก็จะพิมพ์คำว่า search คำว่า dental clinic โดยที่อาจจะไม่มีคำว่าพัทยาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เนี่ยข้อจำกัดของมันก็คือ มันจะต้องใส่ location เข้าไปด้วย พอใส่ location แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะมารู้แล้วว่า อ๋อ อันดับ1นี่อย่างเงี้ย อันนี้คือสปอนเซอร์ เห็นคำว่าสปอนเซอร์ไหมครับ อันนี้คือการยิง ad แต่อันดับหนึ่งคือ 3 เจ้านี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นแต่อันเนี้ยมันคือวิธีการที่เราจะต้องใส่ในส่วนของ location เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยในรัศมีตรงนี้ เช่น รัศมีรอบคลินิก 5 กิโลเมตรละรอบร้านค้าของเรา 5 กิโลเมตร หรือ 10 กิโลเมตรเนี่ย เราไปติดอันดับที่เท่าไหร่บนตัว Google Local Business Profile ตัวนี้นะครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งด้วยการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Local Falcon นะครับ ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ให้เราตรวจสอบในส่วนของว่า ตอนนี้ร้านค้าของเราเนี่ยติดอันดับที่เท่าไหร่ภายในรัศมีตรงนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เอ้ยผมลืมให้ดูผลลัพธ์ไป อันนี้คือผลลัพธ์ที่เราเรียนกันในคอร์สนะครับ ก็คือเนี่ยมีการขอเส้นทางในระยะเวลา 30 วัน มีการขอเส้นทาง อันนี้เป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับ ขอเส้นทางอยู่ที่ 621 ครั้งใน 30 วัน ซึ่งเพื่อนๆว่าดีไหมล่ะ อ่ะ อันนี้ก็ลืมบอกผลลัพธ์นี้ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ก่อนที่เราจะไป search ในส่วนของว่าเราติดอันดับที่ไหนเนี่ย อย่างแรกเลย step แรกเราต้องรู้ในเรื่องของ keyword ก่อนนะครับ keyword ก็คือเราจะต้องรู้ว่า keyword ไหนที่เราต้องการตรวจสอบ อย่างเช่น keyword คำว่าสปาเอกมัยอ่ะซึ่งมันไม่ใช่มีแค่คำว่าสปาอย่างเดียว มันก็จะมีคำว่าสปาใกล้ฉันเอกมัย ร้านนวดแผนไทย สปาเพื่อสุขภาพเอกมัย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ keyword ที่เราจะต้องรู้ด้วย แล้วก็มากกว่านั้นตัวโปรแกรมนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของในส่วนของ volume อะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ AI Search Keyword เพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆก็สามารถจะเอา keyword พวกนี้มา recheck ก่อนได้ว่าเราจะค้นหาคำว่าอะไร ทีนี้เราก็เอาคลินิกของเรามานะครับ คือผมเอาตัวอย่างจากคลินิกทันตกรรมที่อยู่ที่พัทยานะ ก็ขออนุญาตเอาของคลินิกทันตกรรมนี้มานะครับ ก็ถือว่าช่วยดูให้นะครับ คือสิ่งน่าสนใจคือเขามีรีวิวที่เยอะและดีมาก 2,009 นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ติดอันดับหนึ่งนะ ซึ่งน่าเสียดายมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาเรียน <laughs> แนะนำว่าให้มาเรียนคอร์สกับผมนะ เพราะว่ารีวิวเขาดีมาก แต่ว่าไม่ได้ติดอันดับเลยนะครับไม่เดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับเขาเป็นยังไง นี่จะเห็นว่าผมเช็คคำว่า dental clinic ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน keyword ที่ลูกค้าของเราก็มีโอกาสที่จะเข้ามา อาจจะเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ก็ต้องมา recheck นะครับ อย่างตัว dental clinic ของคลินิกนี้นะครับ มาดูกัน ตัวนี้เนี่ยคือ location รอบคลินิกระยะ 5 กิโลเมตรนะครับเห็นว่าโอเคถ้าในพื้นที่เนี่ยในระยะทาง 1 กิโลเมตรเนี่ยก็ติดอันดับ1แหละ แต่พอขยับเข้ามา มันมีความไม่เสถียรบางอย่าง เช่นพอโซนนี้เนี่ยก็ไม่ติดอันดับ 1 ใน 3 เลยนะครับ เน้นว่าต้องติด 1 ใน 3 เพราะถ้าติด 1 ใน 3 เมื่อไหร่ เราจะมาติดในส่วนของ 3 pack เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าการติด keyword dental clinic เนี่ยอยู่ในระดับที่มองว่าปานกลางแล้วกัน สามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถจะตรวจเช็คได้แบบ โดยตรงกับตัวโปรแกรมนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้เนี่ยก็อันนี้เอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันว่า คืออยากจะบอกว่าในส่วนของ Google Business Profile หรือ Google Map เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราได้ลูกค้าหลักหมื่นแบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าสนใจก็เหมือนเดิมขายคอร์สนะครับสำหรับคอร์สที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ก็เป็นการเรียนแบบออนไลน์แบบวิดีโอ ก็คือจ่ายเงินปุ๊บสามารถที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็เรียนรู้ได้เลย แล้วก็ในทุกเดือนในช่วงเวลา 2 อาจจะเป็น 2 สัปดาห์ครั้งนะครับ เราจะมีกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่ม Meeting Call เป็นการเรียนสดแบบออนไลน์กัน แต่ในที่นี้อาจจะไม่ได้เรียนทั้งหมดนะครับ จะเป็นการนำเคสของเพื่อนๆนี่แหละมาพูดคุยปรึกษา ส่วนของสอนสดออนไลน์เนี่ยก็จะได้มีโอกาสนำเคสของตัวเองมาให้ผมและก็อาจารย์บีในการส่วนของการประเมินวิธีการทำนะครับ อันนี้ก็จะไม่เผยแพร่ที่ไหนก็จะเป็นเฉพาะคนที่มาเรียนก็จะถูกเก็บเป็นวิดีโอให้นะครับ ก็ติดต่อได้ช่องทางไหนสามารถจะติดต่อในส่วนของเพจ Facebook นี้ได้นะครับ ก็จะเป็นเพจ Funnel ก็จะมีแอดมินในการเข้ามาดูแลอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆถ้าเป็นธุรกิจในกลุ่มให้บริการในพื้นที่เนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้คือโอกาสดีที่เพื่อนๆจะสู้กับเจ้าใหญ่ บวกกับสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยกันมาทำการตลาดบน Google Map หรือ Google Business Profile นะครับ
เบื่อไหมครับกับการทำ SEO แบบเอเจนซี่ถ้าเป็นไปได้คุณคงอยากได้แผนการทำ SEO ที่มาจากประสบการณ์ผู้ทำธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับ ผมมีธุรกิจที่สร้างยอดขายผ่าน SEO เอง และยังดูแลโปรเจกต์ SEO ให้กับทั้งลูกค้าและพาร์ทเนอร์ สิ่งที่คุณจะได้จากการปรึกษาครั้งนี้ คือการเห็นโอกาสยอดขายหรือออเดอร์ที่มากขึ้นจากการทำ SEO หากสนใจติดต่อมายัง Line แอดได้นะครับ